ที่เรามาไลฟ์สดแบบตอนกรีดนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูได้เห็นตอนใช้งานจริงๆนะคะ บางทีดูแค่รูป ดูแค่ตัวมีดเนี่ยเออไม่สามารถแบบดูแค่วิดีโอ เรา ไม่รู้เนาะว่าเวลาใช้งานจริงๆเป็นยังไงวันนี้ก็มาดูการใช้งานนะคะ จะได้เห็นภาพนะคะ
อ่าเขาบอกว่าสำหรับคนที่รับมีดไม่ค่อยเก่ง มีดจะไม่มีพุงสะดวกมากมีดแบบนี้ครับ
ใช่ ตัวนี้นะคะ คนที่รับมีดไม่เก่งอย่างแม่ค้าเนี่ย แบบรับมีด ไม่เก่ง แต่ว่า แต่ว่ารับได้นะคะ เพราะว่า มีดรับง่ายไม่ต้องนั่งรับพุงทิ้ง ลูกค้า ใครที่บอกว่ารับมีดแบบนี้ไม่เป็นใช้แต่มีดพุง ถ้าพี่รับมีดพุงเป็นนะคะ ตัวนี้ก็แบบหมูหมูเลย ตัวนี้แบบหมูหมูไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปนั่งฝนพุงทิ้งอีกต่างหากนะ
พี่พี่อุ้มก็ถามว่าขี้ก้อนที่นั่นโลกี่บาท
งวดที่แล้วขายได้สิบเก้าบาทเองอะ
สิบเก้านะ
แต่ว่าขายหลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้ราคาอัปเดตไปยังไงแล้ว งวดที่แล้วได้สิบเก้าเอง
คมมากใช่ไหม ใช่ครับผม
ใช่นี่ตัดสามคืนแล้วนะคืนที่สามแล้ว
ในถ้วย
ตัดไม่
ในถ้วยนี้สามคืนแล้วนะ กรีดบางสวยครับที่ไหนนั่นครับ ที่ระยองครับผม อำเภอแกลงจังหวัดระยอง มีดแบบนี้ตัดยางฉ่อยก็ตัดดีมาก
ยางฉอยคืออะไรอ่ะ ยางสอยเหรอ
คืออะไรเอ่ยยางสอยใช่ไหม
ยางแบบใช่ติ๊กจะบอกว่าใครที่กรีดยางสอยแบบที่ว่าสอยใกล้โคนแบบ
โอ้โอ้
ต่อด้ามสอยแบบเนี้ย ตัวเนี้ยแบบคือใช้ดีมาก ใช้มาแล้วเพราะว่ามันมีน้ำหนักอ่ะทำให้มันมีแรงกดด้านบนนะคะ จริงใครที่กรีดยางสอยนะคะ เอาตัวนี้ไปได้เลย กำลังคิดอยู่ว่าจะทำแบบสองหัวดีไหม ไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างปวดหัว
หลายอย่าง <laughs> สวัสดีครับพี่เอ็ม สุดยอดเลยที่ไหนที่ไหนนี่ฝนไม่ตกที่กระบี่นี่ตกเป็นคือ
ที่โอ้ที่ระยองไม่ตก
เดือนแล้วไม่ได้กรีดยาง
ที่ระยองค่ะระยองไม่ตกนานแล้ว
กรีดหน้ายาวจัง
ใช่แม่ดิ
<laughs>
แม่ดิกรีดยาวจังเลย มันมีแก่นอยู่ กระดูกเนี่ย
อ๋อ ต่อด้ามง่าย มีดกรีดง่าย
ใช่ ด้ามเนี่ยสามารถ ใส่ไม้ต่อด้ามได้นะคะ
เอาไปอ่า
สวมไม้ไผ่นะเหลาให้พอดีใส่เข้าไปได้เลยกรีดยางหน้าสูงนี่สุดยอด
โอ้ ขอบคุณสำหรับออเดอร์ที่เข้ามานะครับผม จะรีบจัดส่งให้เร็วภายในวันนี้เลย
เร็วรีบเลย